หลายๆคนตอนนี้นะได้เริ่ม เข้ามาสนใจในการฝึก mindfulness ในการฝึกทักษะที่เราใช้ความรู้สึกนะใช้ลมหายใจในการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้มีสมาธิ ให้มีสติในสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ ซึ่งทักษะ mindfulness หรือทักษะการฝึกสติสมาธิเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นทักษะพื้นฐานเลยที่มนุษย์ทุกคนควรจะต้องมี ถ้าใครวันนี้ไปเรียนเรื่องของ emotional intelligence อี คิว หลายๆคนคุ้นเคยคำว่า อี คิว หรือความชาญฉลาดทางอารมณ์เนี่ย ส่วนใหญ่นะ บิดาของคนที่สร้าง วิชานี้เนี่ย ความฉลาดทางอารมณ์เนี่ย ในเล่มนั้นเนี่ย หรือในการสอนของเขาเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าการกลับมาฝึก สมาธิเป็นสิ่งพื้นฐานเลยที่มนุษย์ควรจะต้องมี เพราะวันนี้การที่เราจะดูแลอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย สมาธิมันทำให้เราได้มีสเปซ เงียบๆบางอย่าง ให้เราได้มีพื้นที่ในการตรึกตรองไตร่ตรองก่อนที่จะโพ่งออกไป ที่จะ react หรือตอบโต้ออกไป ถ้าเราไม่มีพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะประมวลผลอารมณ์ของเรา เราก็จะสื่อสารออกไปแบบผิดๆได้ แล้วก็คุณแนนก็ดีใจมากๆ ที่หลายๆคนให้ความสนใจ คุณแนนก็เลยทำคลิปวิดีโอเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้จำง่ายๆนะ ใครที่เข้ามาฟังตัว intro ตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเซฟ วิดีโอนี้แล้วกลับไปซ้อมตรงที่คุณแนนพาฝึกสมาธิได้เลย ห้า นาทีต่อวันในการฝึกสร้างพื้นที่สงบภายในของเรา เราจะสามารถมี feeling นี้มีความรู้สึกนี้ในการออกไป ใช้ความรู้สึกนี้เนี่ย กับโลกภายนอกที่เราต้องไปเผชิญกัน แล้ววิธีการฝึกนะ ถ้าเป็นเบสิกพื้นฐานเลยง่ายๆที่เราฟังได้ในคลิปนี้ คนที่แบบว่าวันนี้จะตั้งใจและ ห้า นาทีต่อวันเพื่อเสริมสร้าง อี คิว ของเรา เพื่อเสริมสร้าง ส่วนสมองส่วนสีเทาของเราตรงนี้ ส่วนหน้าตรงนี้ให้มันแบบทำงานได้ดี คนนั้นเรียกว่าสมองส่วนปัญญา นะ ให้เรารู้สึกว่าเราไม่ตอบโต้ออกไป เราไม่แบบเสียใจเวอร์ เราไม่แบบโกรธเวอร์เนี่ย คือเราสามารถที่จะมีอารมณ์พวกนั้นได้ แต่เวลาที่เราฝึก mindfulness ฝึกสมาธิบ่อยๆเนี่ย เราจะรู้ตัวเร็ว ใช้คำนี้ดีกว่า เราจะรู้ตัวเร็ว เราจะแบบ โอ้ เราจะมีสเปซในการพักก่อน แล้วค่อยพูด ค่อยคิด ค่อยทำออกไป ตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ราคาประเมินค่าไม่ได้ แล้วเราก็จะมีเหมือนสติ มีสมาธิในการโฟกัสงาน ในการรู้ว่าณตอนนี้เราต้องทำอะไร เอานี่คือเป็นของขวัญที่สุดแล้วนะ เขาถึงเรียกว่า present moment นะ present moment คือ ในขณะปัจจุบันเนี่ยเป็น present moment มาก หรือเป็น moment เป็นช่วงเวลาที่เป็นของขวัญให้กับทุกคน ที่มาของคำคำนี้เนี่ยเป็นที่มาที่คุณนันคิดว่าเขาน่าจะคิดมาดีแล้วนะทำไมถึงใช้คำว่า present moment คือช่วงเวลาที่มันเป็นของขวัญของพวกเรา พื้นฐานเลยในการฝึก ห้า นาทีต่อวัน หลายๆคนบางทีฝึกแล้วง่วง บางทีฝึกแล้วแบบความคิดมันวิ่งไปวิ่งมา คุณนันจะมีอยู่สามตัวในการเซตของพวกเรา อันแรกเลยจากประสบการณ์ที่คุณนันสอน โอ้โห เป็นร้อยเป็นพันคนมาเนี่ยนะ อันแรกเลยก็คือว่า หนึ่ง ร่างกาย ร่างกายเขาไม่ได้ ร่างกายเราไม่มีความรู้สึกอยู่กับร่างกายของเรา ร่างกายเราบางทีเราง่วงเนี่ย แต่เราก็ปล่อยให้ตัวง่วงเหลวลงไป เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องเหมือนเวลาที่เรานั่งหลับตาเนี่ย เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราตรง แข็งแรง มือเนี่ยนะ บางทีเราวางไว้ เราก็อาจจะรู้สึกถึงมืออยู่ตลอดเวลา หรือเราว่าชอบวางไว้หน้าตักท่านี้นะ คุณแอนก็จะชอบทำท่านี้ เอาคลึง เขาเรียกว่าแตะไว้ให้รู้ให้รู้สึกถึงมือของเรา ร่างกายต้องตรงนะ แล้วเวลาที่เราจะผลอยเนี่ย ให้เราปรับร่างกายสม่ำเสมอ พอเราจะผลอยปุ๊บให้เราปรับร่างกายสม่ำเสมอ แล้วพอเราปรับไปเรื่อยๆ มันจะเข้าสมาธิเอง มันจะกลับมารู้ตัวอีกรอบหนึ่งเอง แล้วเราจะรู้ว่าร่างกายเราเป็นแบบไหน ร่างกายต่อไปเวลาที่เราปรับให้เขาแข็งแรงแล้วเนี่ย มันจะเกิดการที่ใช้ลมหายใจ ข้อสองคือลมหายใจ ต้องหายใจสั้นไหม ต้องหายใจยาวไหม คุณแอนก็จะตอบทุกคนไปเลยว่า ช่วงแรกให้เราหายใจแบบเบาๆธรรมชาตินะ ธรรมชาติ เวลาที่เราไปทะเลเราหายใจแบบไหน มันเต็มปอดไหม เราสามารถฝึกแบบนี้ที่บ้านได้นะ ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถหายใจแบบนั้นได้ ถ้าเราจะง่วง เราก็หายใจลึกหน่อย แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันอยู่ทรงแล้ว อยู่ตัวแล้ว เราก็ปรับมาหายใจให้แบบธรรมชาติสบายๆ เหมือนเราอยู่ทะเล เหมือนเราอยู่ภูเขา เหมือนเราอยู่ธรรมชาติที่เราจำไม่ได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นให้เรากลับมาจำให้ได้ว่าลมหายใจเราสดชื่นขนาดไหน มันจะค่อยปรับความดันเลือดของเรา ค่อยๆปรับความตึงของร่างกายเรา แล้วทุกครั้งเวลาที่เราหายใจออกเนี่ยนะ เราจะรู้สึกว่าร่างกายกลับไปที่ข้อหนึ่งก่อนร่างกาย หายใจออกทุกครั้งร่างกายเราจะผ่อน ให้เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ยกขึ้นให้มันผ่อน หายใจเข้า โอเค ร่างกายเรา strong หายใจออก ร่างกายเราผ่อน นี่คือลมหายใจ ต่อไป mindset mindset คือความคิดหรือความเข้าใจของเราในการทำสมาธิ หลายๆคนชอบคิดว่าการทำสมาธิคือการ ปิดกั้นความคิดต่างๆนะการทำสมาธิคือความเข้าใจเลยก็คือว่าเวลาที่เรามีความคิดเข้ามาเนี่ยความคิดก็เหมือนหัวใจของเรานะหัวใจของเราไม่หยุดเต้นฉันใดความคิดมันก็ไม่หยุดที่จะมาฉันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจมี mindset ถูกต้องตรงนี้เวลาที่เราคิดเรื่องงานคิดเรื่องลูกคิดเรื่องเงิน เราก็เพียงแค่กลับมาที่ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองก็คือมาปรับร่างกาย มาปรับลมหายใจ นะคุณแนนให้ดูง่ายๆตัวอย่างเวลาที่เราหายใจเนี่ยหรือเวลาที่เราแบบเฮ้ยกลับมาเช็คร่างกายสิเฮ้ย เราหายใจแบบเหมือนอยู่กับธรรมชาติไหมเนี่ย คำถามคือว่าณช่วงเวลานั้นความคิดมาไหม แม้เป็นเพียงแค่ สองวินาทีสามวินาทีที่เราเข้ามาปรับร่างกายและลมหายใจเนี่ยความคิดบางบางเลยแหละเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเราไม่ได้ไป ควบคุมความคิดว่าห้ามเข้ามา มันมาปุ๊บแต่เรากลับมาโฟกัสที่ร่างกายลมหายใจเราใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆเป็นรอบๆไป แล้วเดี๋ยวร่างกายของเราสมองของเรา นะความรู้สึกภายในของเรามันจะชินเองเวลาความคิดเข้ามาเราจะเข้ามาปรับตรงส่วนนี้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะอ่ะแล้ววันนี้ เดี๋ยวคุณแนนพาทุกคนเนี่ยลองนั่งฝึก เบสิกง่ายๆแบบนี้นะคะสักประมาณห้านาทีให้เราเซฟ ตัววิดีโอนี้ไว้นะแล้วก็กรอไปถึงตรงที่ฝึกสมาธิ โอเคพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกสมาธิ ง่ายๆสบายๆกับครูแนนกันพร้อมแล้วไปกัน ขั้นตอนแรกให้เราได้จัดพื้นที่สงบๆของเรา แล้วก็ค่อยๆปรับร่างกายหลับตาลงช้าๆพร้อมกันกับครูแนน ตอนนี้ ให้เราได้ปรับร่างกาย ให้รู้สึกว่า สันหลังของเรานั่งตรง ถ้าเราอยู่ที่โต๊ะทำงาน ให้เราเอามือของเรา วางไว้ที่หน้าตัก ให้เรารู้สึกถึง มือของเราอยู่ที่หน้าตัก รู้สึกถึงแผ่นหลังของเรา เผย ขยาย ผาย ออกให้รู้สึกว่าร่างกายเรามั่นคง ปรับร่างกายของเราแล้ว ให้เราได้ กลับมา ที่ลมหายใจของเรา ลมหายใจที่สดชื่นของเรา เพียงแค่สังเกตลมหายใจว่า วันนี้เราอาจจะหายใจสั้นไม่เป็นไร หายใจให้ยาวหน่อยให้มันรู้สึกสดชื่น หายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกให้รู้สึกว่าร่างกาย ผ่อนคลายตามลมหายใจออกของเรา หายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลาย กล้ามเนื้อผ่อนคลาย สมองผ่อนคลาย หายใจเข้ามั่นคง หายใจออก ผ่อนคลาย อยู่กับลมหายใจ อยู่กับร่างกาย ต่อไปเมื่อมีความคิดเข้ามา เรื่องงาน เรื่องครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นความคิดใดๆ ให้เรากลับมา ปรับร่างกายอีกรอบหนึ่ง หลังตรงหายใจ ผ่อนคลาย เมื่อมีความคิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง กลับมา โฟกัสศูนย์รวมอยู่ที่ลมหายใจ ให้รู้สึกถึงลมหายใจเข้าให้ละเอียดมากขึ้น ลมหายใจออกให้ละเอียดมากขึ้น ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าร่างกายเราอุ่นๆ รู้สึกว่าร่างกายเรา อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เราจะรู้สึกถึงหัวของเราจนถึงปลายเท้าของเรา ร่างกายของเราเริ่มมีการไหลเวียนเลือด ช้าแต่มีคุณภาพมากขึ้น สมองของเราเริ่มรู้สึก ได้พักแล้วก็พร้อม ที่จะใช้ความรู้สึกนี้เนี่ยออกไป มีสติในการใช้ชีวิตรู้ตัว โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบัน ได้เก่งขึ้น ใครพร้อมแล้ว ให้ นำตัวเองกลับมานะจับขาเรานิดนึง กลับมาแล้ว จำความรู้สึกที่ดีๆที่เราฝึกวันนี้ไว้ แล้วก็ลืมตาขึ้นช้าๆ กลับมาเจอกับครูแนนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนได้เริ่มมี แรงบันดาลใจในการฝึกสมาธิสักห้านาทีต่อวัน ไม่ต้องเยอะ แต่เน้นถี่ เน้นบ่อย แล้วเราจะรู้สึกว่าถ้าเราฝึกติดต่อกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะ หรือหนึ่งเดือนไปเนี่ย เราจะเป็นคนใจเย็นขึ้น เราจะเป็นคนมองโลกได้ชัดเจนมากขึ้น เราจะเป็นคนที่โฟกัสกับความเป็นปัจจุบันของเรามากขึ้น ทำให้มันดีที่สุด แล้วเดี๋ยวอนาคตของเรามันจะออกดอกออกผลที่ดีๆ ตามในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำเอง วันนี้คุณแอนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้วันนี้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็เซฟเก็บไว้นะ subscribe follow เพื่อที่จะติดตามการฝึกทักษะความสุขของเราไปเรื่อยๆ อยู่กับคุณแนนแล้วก็ห้องเรียนความสุขวันนี้ คุณแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวใครที่สนใจนะคะ ไม่อยากฝึกออนไลน์แล้ว อยากมาฝึกตัวต่อตัวกับครูแนนนะ ครูแนนจัดที่กรุงเทพรอบนี้นะ เดือนละครั้งหรือ สอง เดือนครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่สนใจก็สอบถามทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดนี้นะคะ ครูแนนก็จะพาปรับร่างกาย ปรับลมหายใจ ให้เราได้ใช้เครื่องมือนี้เนี่ยไปฝึกที่บ้านเองได้ แล้วก็ครูแนนเรียกหลักสูตรนี้ว่า เอ็ม พี ซี นะ Mindfulness Practitioner Certification มี cert ให้ทุกคนด้วยในการเข้ามาฝึกกับคุณแนน จะได้เอาไปใช้ในการสอนของตัวเองได้ เอาไปใช้ในชีวิตตัวเองได้นะ เอาไปใช้กับชีวิตตัวเองก่อน แล้วเผื่อได้เอาหลักสูตรตัวนี้เนี่ยไปส่งต่อไปมอบไปส่งคุณค่าให้กับผู้คน ก็ใครสนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพกันค่ะ